เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกา นายสราวุธเพชรพนมพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา คณะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดอบจ.อุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่อบจ.อุดรธานี ต้อนรับนายวันชัยสิริมา เนื่องในโอกาสมาดำรงตำแหน่งปลัดอบจ.อุดรธานี และนายเดชาศรีปิตตา ดำรงตำแหน่งผอ.กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมอบจ.อุดรธานี พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ณ อบจ.อุดรธานี โดยมีนายสุประชัยพรหมมา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุดรธานี และคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ร่วมมอบกระเช้าแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมสภาอบจ.อุดรธานีค่ะ